ารได้ดี คือเราต้องผสมกิน
มาฟังเจ้าของฟาร์มวิจารณ์ อ่ะ
ไปกินมันอาหารกินมันดีมันก็กินงัวน่ะ อยู่ที่กิน
ใส่อีหยังครับใส่อีหยังหมักเป็นอาหารครับ ไปเอาชีแป้งบ่คือแนวไหน
ก็ขี้แป้งนี่ล่ะยีสต์ผสมยีสต์ผสมกากน้ำตาลคือกันกับเขานี่ล่ะ
กากน้ำตาลไปซื้อใส่
กากน้ำตาลก็หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปก็มี
อืม
แต่ต่อไปอนาคตทางหน้าถ้ามันเฮ็ดใหญ่ขึ้นกว่านี้อาจสิไปเอาโรงน้ำตาล
อืมเฮ็ดบ่หมักจบเจีย
อาจสิเอามาเป็นตัน อาจสิเอามาเป็นถังแบบถังซั่นแหม
เออ
ถังขาวถังเหลี่ยมน่ะถังน้ำยาน่ะอาจสิเอามาเป็นถังซั่น
ทั้งน้ำยา
แต่ช่วงนี้ก็มามันเฮ็ดน้อยเราเอามาก็บ่มีหม้องเก็บเอามาก็
อืม
เดี๋ยวมันก็ รั่วสิหยังมันบ่ได้ใช้หลายปานนั้น หน้านี้หน้าหญ้าก็พอได้อยู่ เพราะช่วงปีหน้านี่เขาสิให้ดูแลที่อยู่ประมาณ8 ไร่ก็สิ ไปหาซื้อในข้าวโพดแถวจังหวัดเลยพู้นล่ะ
อืม
มาหว่าน
บ้านไผอยู่จังหวัดเลยครับ
โอ้บ้านไผก็บ่รู้จักล่ะครับ แต่ก็มีพี่น้องอยู่
บ่มีพี่น้องบ่
ทางพู้น
มีอ้ายกับอากับอ้ายหลายคนอยู่
ก็มีพี่มีน้องอยู่ทางพู้นก็พอได้อาศัย
อืม อืม
ให้เขาเจ้าซื้อไว้ท่า
อืม
หัวอาหารเม็ดข้าวโพดสีออกมาก็โลละถูกถือว่าเราช่วยเกษตรกรโลละ
อืม
7-8 บาทเราก็ซื้อไว้ซะจักตันสองตันจั่งซี้
อืม บัดแล้วก็จ้างรถหกล้อเสี่ยโนดไปใส่
เดี๋ยวผมแล่นไปเองเดี๋ยวไปวิ่งไปยามพี่ยามน้องนำ
บ่ อ๋อ ขี่รถเยี่ยมญาติคือว่านั่นบ่
แล่นไปก็หายามพี่ยามน้อง
อืม
ออกจากหั้นมาก็
อืม
มันมีที่ที่สิสามารถเฮ็ดหญ้าอยู่ประมาณ เกือบ60 ไร่
แปลงใดแปลงไหนที่ว่า8 ไร่เพิ่นสิให้ดูแลนี่
แปลงของ เด็กน้อยในบ้านเขาปลูกยางได้ปีหนึ่งแล้วเขาว่า
อ้าว
ปีหน้าเขาสิเซาปลูกมัน
อืม
ให้ผมไปเฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ดหยังว่าซั้นก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเขาไปดูแลพื้นล่างให้
อืม ของไผล่ะเด็กน้อย
ของนายสมดี
โอ้ยผมบ่รู้จักดอกเด้อครับผมบ่ค่อยอยู่บ้านครับ
เสี่ยหนิงเสี่ยหนิง
อ๋อเสี่ยหนิง โอ้เพิ่นไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ช่วงนี้
บ่เพิ่นก็อยู่บ้านนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเซาปลูกมัน
อื
เพิ่นว่าให้อ้ายไปเบิ่งให้ถ้าอ้ายอยากปลูกข้าวโพดก็ไปว่าซั้นมี
ม อืม
น้ำก็อยู่ใกล้ๆหั้นล่ะถ้ามีนั่นก็มีเครื่องสูบเครื่องหยังก็เอาไปติดตั้งเฮ็ดเองได้
อืม อ๋ อ
สามารถเฮ็ดได้นะ คือหญ้าข้ามแล้งก็คือสิมี
อืม อืมอืม
อาศัยข้าวโพด แต่ว่านานำในบ้านนี่เขาเจ้าก็ให้เฮ็ดหลายแปลงอยู่
อืม
แต่ว่าผมคนผู้เดียวมันก็ คือว่าล่ะค่อยขยับขยายไป
อืม
เฮ็ดใหญ่หลายมันก็สิมีคนอิจฉาต้องค่อยเฮ็ดไปงัวก็เลี้ยงจ่อยๆใจๆไปนี่ล่ะ
อืม อันผมถามนะครับบ่ย้านตายปาเงินบ่ครับ
เงินมันบ่มีเดะ
บ่มันเป็นหมู่นี้หมดบ่
มัน มีมามันก็เอาไปลงทุนตั่ว
อ๋อมันเป็นหมู่นี้หมด
เงินมันได้มาก็ได้ผ่านมือซื่อแต่ว่ามันก็เอาไปลงทุน
อืม อืม โอ
ผมสิมีเงินเก็บ้อยู่บ่หลายพอได้ใช้ว่าพอได้แบบว่าถ้าเงินรายได้มันบ่เข้าก็พอได้จกเงินเก่ามาใช้นิดหน่อย
อืม อืม
บ่ได้กักตุนไว้หลาย
อืม
เพราะว่ามันอยู่กับการลงทุน
อืม
คือ คนจีนเขาสอนให้ลูกลงทุนเขาบ่ได้สอนให้เก็บเงินบ่คือคนอีสาน
อืม
ผมใช้ทัศนคติคนจีนแต่แม่ผมก็สอนให้เก็บกำ
คนจีน อืม
เงินคำกำแก้วว่าซั่น
อืม
น้องชายผมก็เฮ็ดนำอยู่กำแต่แก้ว
อืม
แต่ว่าผมว่าน่ะมันสู้ลูกคนจีนคนจีนสอนลูกบ่ได้คนจีนสอนลูกนี่เขาสอนให้ลูกลงทุน
อืม คนจีนเนี่ยเขาสอนให้ลูกแบบว่าเอาเงินบาทไปต่อเงินบาทแม่นบ่
แม่น
คนจีนนี่ เก็บแต่สลึง50พุ่นเด้สตังค์อ่ะ
แต่เขาก็บ่ได้เก็บไว้
อืม
เขาก็เอาเงินที่เก็บเขามาได้เป็นก้อนเอาไปลงทุนต่อ
เขาลงทุน อืม เอาฟังเอาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง
ถ้าผู้ใดคิดว่า เก็บเงินไว้ถ้าใช้บาดเฒ่าอย่าไปเชื่อครับ มันเป็นสมัยโบราณสมัยแต่กี้
อืม อืม
มันใช้บ่ได้ในสมัยนี้มันคนละยุค
อืม อืม
สมัยนี้คือที่เห็นคนจีนรวยๆกันอยู่นี่มีแต่ว่าสอนให้ลูกลงทุน
อืม
สอนให้ลูกค้าขาย เขาขายเขาเข้ามาในไทยคนจีนนี่เขาเข้ามาหาบ
หาปลาทูขาย
ในผัก หาบในผักขาย
อืม
คุมื้อนี่เขาเป็น เจ้าของโรงสีครับ
อืม
เขาลงทุนจั่งใดเขาบ่ได้มีมาเขามีมาเสื่อผืนหมอนใบ
อืม
คือเขาลงทุนไปเรื่อยๆเขาบ่ได้เก็บคนไทยนี่เก็บ
อ๋อ อืม
บ่เอาไปลงทุนมันก็เลยบ่งอกเงย
อืม
ของเขาน่ะ
อันนี้ผมขอสอบถามนะครับบัดนี้อัน
มันเป็นสินทรัพย์หลาย
ลงทุนเลี้ยงงัวนี่ได้จักปีแล้วครับเนี่ยที่แรกจักแม่ครับ
โอ้ที่แรกก็เลี้ยง ซื้อมาสองแม่
อืม
ซื้อมาสองแม่มาคิดเบิ่งว่าเอ๊ะถ้าเสียเวลาเลี้ยงสองแม่ กับเลี้ยง10แม่มันก็ใช้เวลาส่ำกัน
อืม
ก็ซื้อมาซะให้มันหลายเลยเที่ยเดียวเลย
อืม
ก็เทิงเงินช่วงนั้นก็พอได้ใช้แหน่ ราคายางก็ดีบ่คือรัฐบาลชุดนี้
อ๋อ อ๋ออันสุดเก่าของไผครับรัฐบาลครับ
ชุดนั้นน่ะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ราคาอยู่ 40กว่าอยู่เดะราคายางก็ได้พอได้มีเงินอยู่
อ๋อ อ๋ อ 15 มื้อนี่60,000 70,000แล้วติ
ก็เห็นอยู่เดะ
อืม
เห็นอยู่
โอ้เดือนละแสนตัวนี่
แต่กี้ก็ถือว่าข้าราชการ49นี่ก็ถือว่า
ปาดโธ่ อายเลยเห็นบ่
ห่วย ย่างเคียงกันบ่ได้หลีกพู้นแหล้ว
โอ้ย
48 49ระดับผอ.นี่บ่ได้หลีกทางให้ผอ.พู้นล่ะ ผมก็ผู้หนึ่งคือกันล่ะ
เอาแล้วบาดนี้แบ่งเวลาจังไดครับ ทั้งตัดหญ้าให้งัวทั้งกรีดยางทั้งหยอดน้ำกรด
อยู่ที่ความสะดวกครับ
ง่วงหม้องใดนอนหม้องหั้นบ่
บ่ละ ก็เมือนอนเรือนอยู่แต่ว่าก็อยู่ที่ความสะดวก
อืม
มีเวลาก็มาเบิ่งมันมันก็ใจรักมันก็จั่งเฮ็ดได้
อืม
ของหมู่นี้ถ้าใจบ่รักอย่าไปคิดเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ตาม
อืม
เมื่อยถ้าใจบ่รัก อยากเซาโลดขายทันที
โอ้ครับฟังเอาเด้อครับ เอาเว้าถึงเศรษฐกิจช่วงนี้ของคนทำงานโรงงานนะครับ ถ้าอยากเลี้ยงวัวต้องเฮ็ดจั่งใดครับ ต้องลงมือทำบ่หรือจั่งใด
มันก็ต้องนับหนึ่งก่อน ข้อยว่าน่ะมันต้องนับหนึ่งก่อนบ่ลองบ่รู้ถ้าใจคิดว่ารักสิเฮ็ด ซื้อมาเลี้ยงก่อนตัวหนึ่งรักบ่เกี่ยวหญ้าให้มันเมื่อยบ่
อืม ให้ทดลองด้วยตัวเอง
เออทดลองด้วยตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าเฮ็ดนำมันน่ะมักถูกโฉลกเมื่อยก็ต้องไปมันก็ต้องเฮ็ด
อืม อืม
วัวจ่อยหรือบ่จ่อยนี่มันอยู่ที่เทคนิคดอกครับ
อืม
เราเลี้ยงไปก็ เราก็เลี้ยงเอาเวลาไปเรื่อยแต่ตัวพอขุนเราก็เอาเข้าขุน
อืม
ตัวบ่ขุนแม่มันก็คือเขาเว้าล่ะครับถ้ามันจ่อยหลายก็ถ่ายพยาธิ
อืม
ถ่ายพยาธิก็ ถ้าผสมลูกติดแล้วมันสิอ้วนขึ้นมาเอง
อืม
ถ้ามันกินลูกยังกินนมอยู่จั่งใดมันก็จ่อย
อืมอืมอืมครับผม
นอกจากว่างัวเขาเจ้าขุนแบบว่าโอ้เลี้ยงหัวอาหารเต็มที่
อืม
ถ้างัวชาวบ้านเรานั่นอย่าไปคิดอย่าไปคิดว่ามันสิบ่จ่อย เลี้ยงส่ำใดส่ำหนึ่งมันจ่อยอยู่แล้วงัวน่ะงัวเลี้ยงลูก
อืม
มันก็ซูบลงเป็นธรรมดา มันก็มีบางแม่ดอกที่เขาเจ้าเลี้ยง ถ้ามันจะเลี้ยงน้อยเขาเจ้าก็หาหญ้าทันเขาเจ้าก็อาจสิเลี้ยงอ้วนได้
อืม แล้วแปลงงานี่ปลูกข้างล่างหม้องไร่นาเก่านี่จักไร่ครับ
ไร่นาเก่านี่3 ไร่
3 ไร่10 กว่าตัวนี่พอกินบ่ครับเนี่ย
โอ้ยมันก็บ่พอกินแหล้ว ตอนนี้ผมมีหญ้าไร่หญ้าอยู่ประมาณเกือบ40 ไร่เนาะแต่ว่ามันคนบ่มีเวลาดูแลงัวคนืมันไปกับสวนยางหลายช่วงหาเงินกับสวนยางก็
อ ม อืม
บ่มันประทังชีวิตไปซะเกิน
อืม แสดงว่าแปลงหญ้านี่ วนเวียนได้ครบรอบกลับมามันก็สิ ใหญ่ทันพอดีแปลงที่เราตัดมื้อแรก
ใหญ่ทันพอดี
อืม
แต่ก็อยู่กับเราให้ปุ๋ยคือกันปลูกหญ้าปลูกไว้ซื่อๆบ่ให้ปุ๋ยมันก็บ่งาม
อืม ครับผม ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูกมันต้องมีปุ๋ย หว่านปุ๋ยหญ้าก็ต้องหว่าน15 มื้อหว่านมันจั่งได้ผลถ้าสิไปเดือนหว่านหลายๆเที่ยเดียวให้กินหลายๆโลดว่าซั้นมันบ่ได้ผลดอกครับ
อืม ตายซ้ำ
ต้อง15 มื้อหว่านหว่านโรยไปพอผิวๆๆๆไปอีก 15 มื้อรุ่นมาก็ไปหว่านอีกก็จั่งได้ผล
อืม อืม
ต้องอยู่กับขยันเฮ็ดหยังก็อยู่กับขยัน
โอ้คนผู้เดียวเฮ็ดหลายอย่างนะครับนี่ผมก็ยอมรับอยู่ครับ แบบนี้ต้องยกนิ้วให้เลยครับนี่หลายอย่างอีหลีครับ อืม อันตัวนี้มีชื่อบ่ครับนี่
โอ้ย
ดำทะมึนดีเลย
มันก็จะตั้งชื่อไว้ว่าบักมากนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้เอิ้นชื่อมันจักเที่ยดอก
อืม
เอิ้นเพราะว่ามัน คนอ้ายน้องเขาเจ้ารู้จักนำซื่อๆน่ะ
อืม โอ้หมดบ่นี่ฮ้อนมื้อแลงนี่กินเนี่ย
เบิดครับ ได้เติมเฟียง
อืม
หญ้าประมาณตันหนึ่ง นี่คือช่วงเรามีเวลาเราก็ต้องอัดมันแหน่ให้มันกินเต็มที่ถ้าเราบ่มีเวลาเราก็ให้เฟือง
อืม อืม
มันดูแลหลายอย่างก็เทิงดูแลเรือนชานนำแม่อีก
นี่นะครับกองเฟืองครับ เอามาทีละ5ก้อน10ก้อนครับใส่ปิกอัพนี่เข้ามาครับ
ปีนี้ก็สั่งเฟืองไว้1,000ก้อน
1,000ก้อน ก้อนละจักบาทครับเฟืองครับ
24 บาทฮอดบ้าน
อืม
ปีหน้าอาจสิลงแล่นเองปีหน้าเก็บอยู่ลานเขาให้ก้อนละ10 บาท
อืม ไปใส่เอาบ่เอารถไปใส่เอา
อาจสิลงแล่น แม่น
อืม
อาจสิเฮ็ดพ่วงสลีไปได้เที่ยละ100 หรือว่าเที่ยละใดนี่ลากขึ้นมาก็พอ
อ๋อ
ใส่สลีพ่วงท้ายนำ
อืมอืมอืม
รถก็ใส่จัก50สลีก็ใส่อีกจัก50 เที่ยวละ100
เออ มันสิขึ้นภูไหวบ่ครับ
ถ้าใส่สูงหลายก็อันตรายกับการขึ้นภู
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝาก เดี๋ยวอนาคตเพิ่นสิเฮ็ดช่องอยู่เด้อครับโยฮันฟาร์มครับ สำหรับ มานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ